สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างการท่าเรือ FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดเตะที่สนามแพสเตเดียมเวลา1 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเรานะครับ ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม ผลัดกันชนะไปทีมละ 1 นัด และเสมอกันไปอีก 1 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของท่าเรือชนะรวดถึง 3 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะเทโร4-0 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของเมืองทองเสมอ 1 แพ้ 2 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับแบงคอก2-1 ครับ ในความพร้อมก่อนเกมของท่าเรือจะต้องเช็คฟิตเฮมิลตันซัวเรสเพียงรายเดียว ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าท่าเรือจะส่งลงในสนามในระบบ 4-3-3 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูสมพรยศ หลัง 4 ตัวสุพนันบุรีรัตน์ชาลีครับ เฉลิมศักดิ์อาขี เดเวนดิลมลำ กลาง 3 ตัววรชิตกสินศรีบำเพ็ญ ฟรานบูโตสปฐมพลเจริญรัตนพิรม ส่วน 3 ประสานฟิลิปเป้อโมลิน บาลอสทาเดเล่และบดินผาลา และในส่วนความพร้อมของเมืองทองก็จะต้องเช็คฟิตสเตฟานเชโบวิชเพียงรายเดียว ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าเมืองทองจะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูกรกฎพิพัฒน์นัดดา หลัง 4 ตัวทริสตองโด ชองบินลองธีรพัฒน์เลาหบุตร สถาพรแดงศรีกลางคู่พิชาอุทา การนลินถาวรศักดิ์3ตัวลุกวิลเลียมป๊อป ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร เจริญศักดิ์วงกฎส่วนหน้าเป้าปรเมศอาจวิไลผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าท่าเรือจะมาเดินหน้าไล่เพรสซิ่งแดนบน กดดันแนวรับของเมืองทอง แล้วแย่งบอลมาทำเกมรุก และเมืองทองจะมาเน้นแพ็กกลางและหลังให้แน่นรอจังหวะดักตัดบอลจากผู้เล่นของท่าเรือแล้วโจมตีเร็ว ในทางด้านของท่าเรือฟอร์มช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงดูดีมีราคาเหลือเกิน หลังกำชัยชนะได้ถึง 4 นัดติดต่อกัน แถมเกมรุกช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและเมื่อฟอร์มกดไปถึง 13 ลูก จากชัยชนะทั้งหมด 4 นัดดังกล่าวทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวกระโดดของท่าเรือ หลังได้โค้ชอ้นลังสรรค์เข้ามาคุมบังเหียน จนตอนนี้ท่าเรือเก็บแต้มกดดันจ่าฝูงอย่างแบงคอกเหลือเพียงแค่ 5 แต้ม และตามหลังบุรีรัมย์ทีมอันดับ 2แค่เพียง 1 แต้มเท่านั้นทำให้เกมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ของท่าเรือยังเปิดกว้าง เพราะยังเหลือเกมลีกให้ท่าเรือเก็บคะแนนอีกหลายนัดด้วยกัน เกมนี้ท่าเรือต้องทำศึกบิ๊กแมตช์กับทัพกิเลนผยอง ที่เป็นคู่ปรับของท่าเรือมาอย่างยาวนาน ท่าเรือจึงจะพลาดไม่ได้ และต้องเก็บ 3 แต้มในถิ่นในนัดนี้ เพื่อพวกเขาจะทำแต้มกดดันโซนผู้นำต่อไป และในส่วนของเมืองทอง ฟอร์มช่วงนี้พวกเขาก็คงจมอยู่กับความพ่ายแพ้ต่อเนื่อง หลังแพ้มาถึง 2 นัดติดต่อกันแล้ว และ 2 นัดที่แพ้ก็แพ้เกมบิ๊กแมตช์มาด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานของทีมที่ตกลงไปจนเรียกได้ว่าเริ่มกลายเป็นทีมกลางตารางค่อนล่างไปแล้ว เมืองทองจึงต้องหาจุดเปลี่ยนของทีมให้เจอโดยด่วน เพราะไม่เช่นนั้น พวกเขาอาจจะตกไปถึงโซนตกชั้นเลยก็ว่าได้ เมืองทองจึงจำเป็นต้องรีดศักยภาพของผู้เล่นที่เสริมทัพเข้ามาใหม่ ให้รีบโชว์ศักยภาพออกมา เพื่อช่วยทีมให้พ้นผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ โดยเริ่มจากนัดนี้ที่ต้องเก็บให้ได้อย่างน้อย1แต้มออกมาจากถิ่นสิงห์เจ้าท่า แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่ฟอร์มการเล่นและความมั่นใจของผู้เล่นของทั้งสองทีมต่างกันอย่างสิ้นเชิง ประกอบกับท่าเรือเมื่อได้เล่นในบ้านของพวกเขา มักจะโชว์ฟอร์มได้อย่างดุดันร้อนแรง เกมนี้จึงเชื่อว่าท่าเรือจะเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองไปได้ด้วยสกอร์3-1ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ